สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเข้าใจธรรม เข้าใจชีวิต ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ ด้วยปัญญารับความมั่งมี ด้วยใจที่ปล่อยวาง ที่นี่เราไม่สอนแค่หลักธรรม แต่เราสื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เงิน งาน ครอบครัว หรือใจที่ไม่เคยสงบ เพราะเมื่อเข้าใจธรรม คุณก็จะเข้าใจชีวิต และไม่มีวันที่ต้องทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันแสงธรรมให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ เรามารับธรรมรับศัพท์ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นั้น
ความจริงอาตมาห่วงทหารทางภาคอีสาน เช่นเดียวกับทหารทางภาคเหนือ เมื่อท่านผู้บัญชาการกองพลที่สามรับจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาแจกจ่าย จึงได้นำสิ่งของมาแจกให้ครั้งนี้ ขั้นแรกอนุศาสนาจารย์ได้อาราธนาให้แสดงธรรม ต่อมาท่านผู้บัญชาการกองพลได้อาราธนาให้เล่าเรื่องของที่นำมาแจกจ่ายว่าทรงคุณค่าอย่างไรบ้าง ผู้ที่ได้แจกไปจะได้เกิดศรัทธาความเชื่อมั่น เพื่อสนองเจตนาของอนุศาสนาจารย์ และท่านผู้บังคับบัญชากองพลที่สามจึงได้อาราธนาจึงขอพูดเรื่องธรรมะก่อนสักเล็กน้อย จากนั้นจะพูดถึงเรื่องสิ่งของที่นำมาแจกจ่าย เราทุกคนอยากมีความดีด้วยกันทั้งนั้น แม้บางคนนึกว่าตนเองอยากมั่งมีอยากมียศมีอำนาจ แต่ความจริงแล้วก็คืออยากมีดีนั่นเอง แม้เราจะมียศสูง แต่ถ้าใครมาว่าเราเป็นคนไม่ดี เราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้น ใครอยากจะทำอะไรก็ตามเถอะ แต่ที่สุดของความอยากนั้นก็คือความดีนั่นเอง รักษาศีลห้าให้ได้ ความดีนั้นมีกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องทำเบื้องต้นห้าประการคือ หนึ่ง ไม่อยากให้ใครฆ่า รังแกข่มเหงเราก็อย่าไปฆ่า ไปรังแกไม่ข่มเหงเขา สอง เราไม่อยากให้ใครมาลักของของเรา เราก็อย่าไปลักของของเขา สาม เราไม่อยากให้ใครมาผิดลูกผิดเมียเรา เราก็อย่าไปผิดลูกผิดเมียเขา สี่ เราไม่อยากให้ใครมาโกหกเรา เราก็อย่าไปโกหกเขา ห้า เราไม่อยากเป็นคนบ้าก็อย่าไปดื่มสุราเมลัย เพราะถ้าเราดื่มสุรามากๆ เราจะกลายเป็นคนบ้า เจริญพรหมวิหารสี่ไว้ ความดีที่สูงขึ้นไปที่เราควรประพฤติในหลักการดำรงชีวิตคือความสุข การเจริญแก่ตนเอง คือพรหมวิหารมีสี่ประการ คือเมตตา ความรัก เราต้องรักตัว รักครอบครัว รักญาติพี่น้อง หมู่คณะ ตลอดจนถึงรักประเทศชาติ สอง กรุณา ความสงสารที่มีต่อบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เขารับอยู่ สี่ มุทิตา ความยินดีด้วยเมื่อบุคคลอื่นได้มีความสุข ไม่ริษยาเขา เขาได้ดีก็ชื่นชมอนุโมทนาด้วย สี่ อุเบกขา วางเฉย เช่นเมื่อลูกของเราญาติพี่น้องหรือพรรคพวกไปทำผิด เราต้องวางตัวเป็นกลาง เมื่อเขาได้รับโทษก็ถือเป็นกรรมของเขา ไม่ช่วยเหลือเขาในทางที่ผิด เว้นจากความลำเอียงทั้งสี่ประการ ผู้ที่จะมีคุณธรรมในข้อที่สี่นี้ จำเป็นจะต้องมีคุณธรรมข้ออื่นสนับสนุนคือ เราต้องเว้นจากอคติ คือความลำเอียงเพราะความรัก ความลำเอียงเพราะความชัง ความลำเอียงเพราะความหลง ความลำเอียงเพราะความกลัว
แปลว่าคนหนุ่ม ทหารทุกคนต้องเป็นคนหนุ่ม แม้จะแก่อายุมากแล้วก็ต้องทำตัวเป็นคนหนุ่ม เพราะคำว่าทหารแปลว่าคนหนุ่ม คนหนุ่มนั้นจะต้องเป็นคนแข็งแกร่ง ว่องไว กล้าหาญ บึกบึน มีไหวพริบ ปฏิภาณ มีความสามัคคีรักใคร่ ไม่ทอดทิ้งกันเมื่อมีภัย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท และข้อสำคัญที่สุดต้องยอมรับความตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เมื่อถึงคราวจำเป็น นี่พูดถึงทหารเพราะอาตมาเคยเป็นทหารเรือมาแล้ว ย่อมรู้จักชีวิตวิญญาณของทหารดี ทหารไปรบถือว่าไปทำเพื่อชาติบ้านเมือง ทหารที่ไปราชการสงครามเพื่อปกป้องกันอริราชศัตรูนั้น หากไปฆ่าศึกศัตรูก็ไม่ถือว่าเป็นความชั่ว แต่การทำความดีต่างหาก เพราะเราทำหน้าที่ป้องกันสิ่งที่ดีงามเอาไว้ ความดีนั้นเป็นความอยู่รอดของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และความสงบสุขของปวงชนในพื้นแผ่นดินไทยทุกคน ความสงบสุขนั้นเป็นยอดของความดีทั้งมวล การที่เรายอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตของเรา เพื่อรักษาความดีทั้งหลายดังกล่าวมาแล้ว จึงได้ชื่อว่าเราทุกคนได้ทำความดีสมศักดิ์ศรีของทหารไทย จึงไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นบาป เราทุกคนจะไม่แพ้ จะไม่ต้องตกเป็นทาสของใครๆ ดังที่พวกเราพากันวิตกกังวลกันอยู่ในขณะนี้ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ทรงปริวิตกและทรงมีความห่วงใยประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ดังจะเห็นได้ว่าพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จไปยังวัดของอาตมา และได้ตรัสถามความเป็นไปของบ้านเมืองในอนาคต ว่าอนาคตของชาติ อาตมาได้ถวายพระพรพระองค์ว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกไปเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีแก่ประเทศชาติและประชาชน
แต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปี สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบยี่สิบสี่ เปรียบเสมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว เริ่มใช้แสงให้เห็นความมืดมนไป แต่ที่อาตมากล้ายืนยันต่อพระองค์เช่นนั้น ก็เพราะเหตุผลหลายประการคือ คำทำนายของพระพุทธโฆษาจารย์ในประการแรก อาตมาได้พบและได้อ่านเล่มหนึ่ง เป็นสมุดคอยพระอรหันต์ในอดีต นามว่าพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย เขียนไว้ทำนายชะตาบ้านเมือง ก่อนที่กรุงศรีจะแตกอิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้ทำนายว่า กรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้ว จะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีก็ได้เป็นจริงตามคำทำนาย การทำนายในเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้งสิบพระราชการ รัชกาลที่หนึ่งทำนายว่า มหาการผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สองทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่สามทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่สี่ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่ห้าทำนายว่าจำแขนขาด รัชกาลที่หกทำนายว่าราชาโจร รัชกาลที่เจ็ดทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปดทำนายว่ายกทมิฬ รัชกาลที่เก้าทำนายว่าถิ่นกาขาว รัชกาลที่สิบทำนายว่าชาววิไล ความแม่นยำของคำทำนาย เมื่อพิจารณาถึงคำทำนายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละรัชกาล จะเห็นได้ว่าคำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด รัชกาลที่หนึ่ง พามพระเจ้าตากสินขึ้นของราชสมบัติ รัชกาลที่สอง ท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงศาสนา รัชกาลที่สามท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงวันนี้ รัชกาลที่สี่ท่านสนิทธรรม ก็เพราะพระราชาองค์นี้ทรงผนวดถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธจารย์โต รัชกาลที่ห้า จำแคนขาด เราเห็นได้ชัดมาก เพราะต้องเสียดินแดนไปหลายครั้ง รัชกาลที่หกเป็นโจร เพราะทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง รัชกาลที่เจ็ดนั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาตั้งแต่รัชกาลก่อน
พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องดูแลข้าราชการเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอต่อมาพระองค์ยังต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์
รัชกาลที่ แปด ยุคทมิฬบ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตก รัชกาลที่ เก้า ท้ายว่าถิ่นกาขาว เราก็ได้เห็นว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ล้วนแต่เป็นผิวขาวทั้งนั้น สำหรับรัชกาลที่ สิบ คือทำนายว่าชาววิไล หมายความว่าบ้านเมืองเราได้ผ่านยุคทุกเข็ญมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย ประการที่สองที่ยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครๆ นั่นคือพระพุทธธรรมนาย เหตุการณ์ของโลกพระพุทธธรรมนายก็มีปรากฏในสมุดข่อยของพระพุทธโฆษาจารย์เช่นเดียวกัน ซึ่งมีความปรากฏโดยสังเขปดังนี้ อานนท์ดูก่อนอานนท์ โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อนก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้า ปี ประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จะมีฝนเหล็กตกจากอากาศ จะมีไฟลุกจากอากาศ เหล็กกล้าจะพ่นจากน้ำมาทำลายมนุษย์ มนุษย์และสมณชีพราหมณ์จะตายกันมาก แต่ว่าอานนท์ความเร่าร้อนก่อนพุทธกาลนั้นยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่าความเร่าร้อนหลังพุทธกาล หลังกึ่งพุทธกาลจะมีความร้ายแรงยิ่งไปกว่ายักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด สมณชีพราหมณ์จะต้องล้มตาย ยักษ์นอกพระศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จะตายกันไปคนละครึ่ง จึงจะหยุดยั้งเรื่องรบกัน แต่ทว่าประเทศที่นับถือศาสนาพุทธอย่างแน่นแฟ้น จะมีภัยเช่นนี้เหมือนกัน แต่ไม่มากนัก
ความแม่นยำของพุทธทำนายจากพระพุทธเจ้าทำนายนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นความจริงทุกประการ ก่อนพุทธกาลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดต่างๆ ซึ่งเป็นเหล็กเป็นไฟ ได้หลั่งไหลมาจากอากาศ พิฆาตมนุษย์หลัง กึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามลัทธิ คือพวกยักษ์นอกศาสนา แต่เมืองไทยก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือนมาจนกระทั่งบัดนี้มีเพียงไทยที่นับถือพุทธอย่างมั่นคง ตามพระพุทธธรรมนายนั้นได้บ่งชี้ว่า ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยบ้าง แต่ไม่มากนัก หากเราพิจารณาให้ดีๆ ก็จะเห็นเด่นชัดว่า ประเทศไทยนี้เท่านั้นที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเป็นประเทศสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาจะยังเหลืออยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ประเทศอื่นๆรอบบ้านเราก็จะกลายเป็นพวกเดียรฉันนอกศาสนาพุทธไปเกือบหมด เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นเมืองสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาจะสถิตสภาพรออยู่ได้ตลอดไป ขอพระคุณจากใจที่ท่านได้เปิดใจรับฟังธรรมะจากช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิตในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งการรับฟังธรรมจงส่งผลให้ชีวิตของท่านหลุดพ้นจากทุกข์พบแต่ความสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาดใจ รับทรัพย์ มั่งมีสีสุข ทั้งทางโลกและทางธรรม
หากธรรมะนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรม ให้ถึงใจคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบเย็นจงมีแด่ทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ